สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะมาทำขนมเปี๊ยะชาเขียวมัทฉะ
ว่าเด้มันคนบ่หล่ออยากฮู้ว่าสิมีสิทธิ์บ่
สูตรนี้จะหอมชาเขียวมากๆเลยนะคะ
หรือว่าที่บ่พอ
เป็นสูตรแป้งนุ่มแป้งบาง
เจ้าเลยบ่สนใจแล้วล่ะ
และไส้เน้นๆกันเลยค่ะ
จังได้เห็นรูปในเฟซก็แอบไลค์คนเดียวที่อ้ายหมายปองแต่สุดท้ายก็บ่ได้ครอบครองคือว่าเด้มันคนบ่รู้
ก่อนจะไปดูรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆกันค่ะ
อยู่บ้านให้เลี้ยงแต่ควายอยากให้เจ้ามาสวยสวยพิจารณาแล้วอ้าย
รายละเอียดและอัตราส่วนจะอยู่ใต้คลิปนะคะ
หาป่าสิพาน้องไปขี่รถอีแตนไถนา
นำแป้งมาร่อนก่อนนะคะ ตัวเนื้อแป้งเขาจะได้เนียนและนุ่มนะคะ
ในใจก็ต้องละลายทั้งหมดใจที่ให้ไป ก็เพียงแต่เศษใจดังถึกน้ำมันพา ดังต้องมนต์สะกดบ่อาจหนีไปใส่ได้เจ้าเห็นให้หลงไหล
ขั้นตอนตรงนี้จะเหมือนการทำขนมเปี๊ยะกุหลาบที่เคยทำไว้ครั้งก่อนนะคะ
ก็อยากจะเข้าไป ได้
จุเลยเอาคลิปครั้งนั้นมาค่ะแต่อัตราส่วนจะมีการปรับลดให้น้อยลงนะคะ
ก็ หลายบ่กล้าไปกอดใจ ก็ต้องเฮ็ดจังได้ดีได้เบิ่งแต่สตอรี่
ตอนนี้เราก็ใส่ชาเขียวมัทฉะลงไปแทนที่จะเป็นสีนะคะ
อยากได้เป็นแฟนอยากได้เป็นเจ้าคือว่าเด้มันคนบ่หล่อ
เราก็จะได้เป็นตัวแป้งของชาเขียวมัทฉะค่ะ
อยากฮู้ว่าสิมีสิทธิ์บ่หรือว่าที่บ่พอเจ้าเลยบ่สนใจแล้วล่ะสิเฮ็ดจังได้เห็นรูปในเฟซก็แอบไลค์คนเดียวที่อ้ายนั้นหมายปอง
ตัวชาเขียวจุจะแบ่งใส่ทั้งตัวแป้งชั้นนอกและบางส่วนในตัวชั้นในด้วยนะคะ
อยู่บ้านให้เลี้ยงแต่ควายอยากให้เจ้ามาสวยสวยพิจารณาแล้วอ้ายสิพาไปโลกาหาปูหาปลาสิพาน้องไปขี่รถอีแตนไถนา
ใจแทบละลาย ตอนน้องส่งสายตา อ้ายแอบเขินอายตอนน้องส่งยิ้มมา น้องสาวดัดฟันเหล็ก น้องงามโสภา บังเอิญมาตรงสเปก น้องน่าฮักเกินพรรณนา I wanna tell you I love you baby I don't give up
ก่อนที่จะใส่ชาเขียวลงไปในแป้งชั้นในนะคะ เราแบ่งส่วนที่อยากให้เป็นสีขาวเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วถึงค่อยใส่ชาเขียวลงไปนวดนะคะ
รับประกันความ happy
คือว่าเด้มันคนบ่หล่ออยากฮู้ว่าสิมีสิทธิ์บ่หรือว่าที่บ่พอเจ้าเลยบ่สนใจ แล้วล่ะสิเฮ็ดจั่งใดเห็นรูปในเฟซ
เมื่อพักแป้งชั้นนอกครบเวลาแล้วนะคะ
ที่อ้ายไม่
ตอนนี้เราก็นำแป้งชั้นนอกและชั้นในมาห่อเข้าด้วยกันค่ะ
มันคนบ่รวยอยู่บ้านให้เลี้ยงแต่ควายอยากให้เจ้ามาสวยสวยพิจารณาแล้วอ้ายสิพาไปโลกาหาปูหาปลาสิพาน้องไปขี่รถอีแตนไถนา
อ้ายอยู่ไฮ่อ้ายอยู่นาโตน้องเขาบ่มักดอกนายกินแต่ปูกินแต่ปลาอาหารมันก็บ่ได้หรูหราคิดจะทักแซดไปหา ใจอ้ายมันก็ยังบ่กล้าเพราะว่าเจ้าคือกับนางฟ้าคงจะบ่แนวลงมา
เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นำแป้งมาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
เก็บไปฝันว่าเฮาคู่กันพอ
รีดให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วม้วนจากด้านข้างเข้ามาค่ะ
อยากอยู่กับเจ้าเพียงในฝันแต่มันก็บ่เป็นแบบนั้นจริงแล้วเจ้าบ่เคยจะฮักกันและฝันมันก็ต้องสลายไปเพราะอ้ายที่เป็นคนจน
หากใครต้องการให้ตัวแป้งขนมมีลายเยอะๆนะคะ ก็รีดให้ยาวๆและม้วนเข้าไปแบบนี้เลยนะคะหากใครต้องการให้แป้งบางกว่านี้สามารถตัดเป็น4ชิ้นได้นะคะ แป้งบางก้อนจูก็ตัดเป็น4 ชิ้นเหมือนกันค่ะ
ว่าเด้มันคนบ่หล่ออยากรู้ว่าสิมีสิทธิ์บ่หรือว่าดีบ่พอเจ้าเลยบ่สนใจแล้วล่ะสิเฮ็ดจั่งใดเห็นรูปในเฟซก็แอบไลค์คนเดียวที่อ้ายนั้นหมายปองแต่สุดท้ายก็บ่ได้ครอบครองคือว่าเด้มันคนบ่รวยอยู่บ้านให้เลี้ยงแต่ควายอยากให้เจ้ามาสวยสวยพิจารณาแล้วอ้ายสิพาไปโลกาหาปูหาปลาสิพาน้องไปขี่รถอีแตนไถนา เจ้าน่าหากว่าไผ When you smile ในใจก็ต้องละลายทั้งหมดใจที่ให้ไปก็เพียงแต่เศษใจดังถึกน้ำมันพา ดังต้องมนต์สะกดบ่อาจนี้ไปใส่ได้เจ้าเห็นให้หลงไหลเคยอยากจะเข้าไป แต่เทได้เพียงแต่ก็ไล่บ่กล้า
อย่างเช่นก้อนนี้นะคะ จูก็ตัดเป็น4ชิ้นนะคะ แต่หากว่าเราตัดบางเกินไปนะคะ เวลาตอนรีดแป้งเขาจะทำให้แตกได้นะคะ
คนบ่หล่ อยากฮู้ว่าสิมีสิทธิ์บ่หรือว่าอ้ายที่บ่พอ เจ้าเลยบ่สนใจแล้วล่ะสิเฮ็ดจั่งใดเห็นรูปในเฟซก็แอบไลค์คนเดียวที่อ้ายนั้นหมายปองแต่
สังเกตลายนะคะ ลายจะสวยเลยชัดตั้งแต่ยังไม่อบเลยนะคะ
คือว่าเด้มันคนบ่รวย อยู่บ้านให้เลี้ยงแต่ควายอยากให้เจ้ามาสวย สวยพิจารณาแล้วอ้ายสิพาไปโลกาหาปูหาปลาสิพาน้องไปขี่รถอีแตนไถนา
ใจแทบละลายตอนน้องสงสัย
เดี๋ยวจะห่อไส้เผือกให้ดูอีกลูกหนึ่งนะคะ ส่วนวิธีการกวนเผือกเนื้อเนียนๆนะคะ กดลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ
น้องงามโสภาบังเอิญมาตรงสเปกน้องน่าฮักเกินพันละนา
ตอนนี้เราก็วอร์มเตาไว้ได้เลยนะคะ ที่ 150 องศาค่ะ
I don't give up มีแต่เจ้า lady อ้ายยอมเปย์เงินแสนถ้าน้องสาวยอม kiss me อ้ายบ่หล่อแต่ไว้
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
รับประกันความ
วางพักให้เขาเย็นสนิทก่อนที่จะเสิร์ฟนะคะ
คือว่าเด้มันคนบ่หล่ออยากฮู้ว่าสิมีสิทธิ์บ่
เมื่ออบเสร็จแล้วนะคะ สีของขนมเขาก็จะอ่อนลงมานิดนึงนะคะ
หรือว่าอ้ายที่บ่พอ เจ้าเลยบ่สนใจแล้วล่ะสิเฮ็ด
ดูนะคะ ลายขนมชัดเจน สวยมากๆเลยนะคะ แล้วกลิ่นของชาเขียวมัทฉะหอมมากๆเลยนะคะ
คนบ่รวย อยู่บ้านให้เลี้ยงแต่ควายอยากให้เจ้ามาสวย สวยพิจารณาแล้วอ้ายสิพาไปโลกาหาปูหาปลาสิพาน้องไปขี่รถอีแตนไถนา
อ้ายอยู่ไฮ่อ้ายอยู่นาโตน้องเขาบ่มักดอกนายกินแต่ปูกินแต่ปลา
เดี๋ยวมาตัดชิมขนมกันหน่อยนะคะ ดูแป้งนะคะ แป้งนุ่มและบางมากๆเลยนะคะ ไส้เน้นๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วเจ้าบ่เคยจะฮักกันและฝันมันก็ต้องสลาย